โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาเริ่มกันต่อครับกับ doubutsu sentai zyuohger นะครับ โดยสิ่งที่เราจะ Review ในวันนี้ครับคือ นี่เลยครับ cube kirin นะครับผมอาวุธเสริมชิ้นแรกของ zyuohking นั่นเอง ซึ่งอาวุธเสริมชิ้นนี้ครับสามารถแปลงได้ถึง สาม โหมดด้วยกันก็คือ Cube Mode Animal Mode แล้วก็ Weapon Mode นะครับผม ซึ่ง cube kirin จะเป็นยังไงครับ เรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเนี่ยอันเล็กมากนะครับผมนี่ก็จะเป็น cube kirin ในรูปแบบของ Animal Mode นะครับ ซึ่งสามารถแปลงร่างเป็นคิรินบาซูก้าได้นะครับ เป็นรูปแบบของ Weapon Mode แล้วก็นี่จะเป็น Cube Mode นะครับผม อ่า เป็นแบบนี้นะครับ สามารถแปลงร่างไปมาได้อย่างง่ายดายนะครับ อ่า ลูกเล่นการแปลงร่างบอกว่าทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสบายสุดๆเวลาแปลงนะครับ อ่า โอเค กล่องมีเท่านี้ครับ เพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างใน ต้องบอกว่าอันเล็กสุดๆนะครับ อันเท่านี้เลยครับกับ cube kirin นะครับผม ซึ่งขนาดเนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่า cube ปกติอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นเพียงแค่อาวุธเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของ mark ตรงนี้ครับ จากตัวเลขเนี่ยจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแทนนะครับ เหมือนกับกล่องมาริโอครับ อ่า แบบกระโดดกึ้งๆ แล้วก็มีเห็ดออกมาแบบนั้นเนอะ อ่า ก็เป็นแบบนี้ครับ เป็น cube ในรูปแบบสีส้มนะครับ โดยถ้าเกิดเราว่ากันตามตรงนี้เนี่ย หลังจากเกาโอเรนเจอร์มาครับ cube kirin ถือเป็นหุ่นที่ถูกดัดแปลงมาจากยีราฟเป็นตัวที่สองต่อจากโกยีราฟนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า ทีนี้เรื่องของการแปลงร่างครับ ง่ายมากๆ อย่างแรกครับ จับ ง้างออก แล้วก็ยกหัวขึ้น แล้วก็ดันลงมา เท่านี้ครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กับ cube kirin Animal Mode นะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่า ตัวค่อนข้างเตี้ยนะครับ แล้วก็ดูค่อนข้างน่ารักเลย แต่ผมรู้สึกเหมือนเหมือนกับบาคิโอซอรัสมากกว่าที่จะเป็นยีราฟเนอะ แต่ก็โอเคครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นคือ ต้องบอกว่า อย่างที่ผมบอกไปครับ คอนเซปต์ของจูโอเจอร์คือทุกอย่างเป็นสี่เหลี่ยม ซึ่ง cube kirin ครับก็เป็นสี่เหลี่ยมจริงๆนะครับผม เพราะงั้นถือว่าไม่หลุดคอนเซปต์ครับ แล้วก็ ถือว่าลูกเล่นเนี่ยก็คือลูกเล่นตามปกติของตัวจูโอเจอร์เนี่ยที่แบบเล่นง่ายแปลงร่างง่ายนะครับผมเพราะเนี่ยเราสามารถ พับไป พับมาได้อย่างง่ายดายนะครับผมง่ายมากๆเลย โดยในเรื่องครับร่างของคิวคิรินครับก็สามารถช่วยยิงเป็นยิงปืนออกจากปากตรงนี้เพื่อช่วยเหลือจูโอเจอร์ได้นะครับแล้วต่อสู้ ทีนี้ลูกเล่นถัดไปครับแน่นอน Weapon Mode นะครับวิธีการแปลงร่างครับง่ายสุดๆ จับหัวตรงนี้ครับ แล้วก็ง้างออกชึบ แล้วก็กดตรงนี้ลง เท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับคิรินบาซูก้านะครับผมก็คือคิวคิรินในรูปแบบของร่างอาวุธนั่นเอง ซึ่งก็ไม่มีอะไรครับ มีเท่านี้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดหุ่นกันดีกว่าครับ ซึ่งแน่นอนว่าหุ่นที่เราจะติดกันก็คือ นี่เลยครับ จูโอคิงนะครับผมซึ่งวิธีการติดก็ใส่เข้าไปในมือแบบนี้ ชึบเดี๋ยวผมยกกล้องขึ้นนิดนึง โอเค นี่นะครับ เท่านี้ครับ การติดตั้งคิรินบาซูก้าก็จะเสร็จเรียบร้อยนะก็คือถือไปแบบนี้นะครับ โดยในเรื่องครับจริงๆแล้วเนี่ยร่างนี้จะไม่ใช่ร่างแรกที่ถือคิรินบาซูก้าร่างแรกถือคิรินบาซูก้าครับจะเป็นจูโอเจอร์เวอร์ชันหนึ่งห้าสี่ ก็คือเวอร์ชันที่เปลี่ยนขาไปนะเวอร์ชันนี้ครับจะเป็นเวอร์ชันสองที่ออกมา แต่ว่าถือเป็นฟอร์มหลักของการใช้คิรินบาซูก้านะครับซึ่งแน่นอนว่าคิรินบาซูก้าครับเป็นหนึ่งในอาวุธที่ลูกเล่นในเรื่องค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะยิงกระสุนได้หลายแบบยิงกระสุนเป็นปืนกลก็ได้ ยิงเป็นกระสุนทีละนัดก็ได้ หรือยิงเป็นเส้นหรือยิงเป็นบาซูก้าก็ได้นะครับคิรินบาซูก้าครับเป็นหนึ่งในอาวุธที่หน้าตาอาจจะดูไม่มีอะไรเลย แต่ลูกเล่นในเรื่องเนี่ยเยอะมากนะครับผมแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถถือยิงแบบนี้ได้เลย โดยจะมีจุดขยับเพิ่มเล็กน้อยก็คือ ในส่วนหัวแบบนี้ครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีแบบนี้ไว้ทำไมนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็คิดซะว่าเอาไว้แบบทำอะไรบางอย่างแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ส่วนเรื่องท่าไม้ตายครับ แน่นอนว่าต้องมีท่าไม้ตายเนะท่าไม้ตายครับมีชื่อว่าคิรินบาซูก้าจูโอไฟเออร์นะครับ ท่านี้ครับจะเป็นท่าที่จูโอคิงเนี่ยจะชาร์จพลังเข้าที่คิรินบาซูก้านะครับ แล้วก็ยิงกระสุนออกไปครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ยิงได้หลายแบบครับ ยิงเป็นเส้นพุ่งออกไปก็ได้ หรือยิงเป็นระเบิดนัดเดียวเลยก็ได้ หรือจะยิงเป็นปืนกลใส่ไฟรัวๆจะระเบิดก็ได้นะครับ เพราะงั้น ถึงแม้ว่าลูกเล่นของตัวนี้จะไม่มีอะไร แต่ถ้าเราเห็นในเรื่องเนี่ยครับ มันมีลูกเล่นการใช้งานที่หลากหลายมากๆ เยอะกว่าตัวของเล่นเยอะเลยนะครับ อ่า โอเคครับ และนี่แหละครับก็คือการ Review ประจำวันนี้เลยครับกับคิวคิรินนะครับในรูปแบบของคิรินบาซูก้าอาวุธเสริมชิ้นแรกของจูโอคิงนั่นเอง ซึ่งเป็นอาวุธที่ของเล่นไม่ค่อยมีอะไรครับ แต่ว่าค่อนข้างน่ารักเลยนะ แต่กลับกันครับในเรื่องเนี่ยมีประโยชน์และก็มีลูกเล่นเยอะมากนะครับ สุดยอดจริงๆ โอเคครับ แล้วก็วิดีโอวันนี้เนี่ยมีเท่านี้เลย ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย